การพิจารณาในชั้นกรรมาธิการไม่ได้เป็นบทสิ้นสุดนะครับสภาแห่งนี้ครับที่ประชุมแห่งนี้จะเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในการที่จะพิจารณาว่าการแก้ไขเพิ่มเติมมาตราสามแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสองควรจะเป็นเป็นลักษณะใดผมเองในฐานะประธานกรรมาธิการผมเองก็ลุ้นนะครับด้วยความเคารพจริงไม่ได้ปัดความรับผิดชอบครับลุ้นว่าโดยสุจริตจะชนะหรือไม่เพราะทุกครั้งที่ผมพูดในการนำเข้าสู่การประชุมเนี่ยผมจะเน้นคำนี้ตลอดผมจะเน้นคำนี้ตลอดแต่เสียงแพ้ครับและเสียงข้างน้อยกลุ่มใหญ่เลยครับที่สงวนความเห็นที่คลุมทั้งร่างเดิมแก้ไขเพิ่มเติมโดยกรรมาธิการเสียงข้างมากคือส่งพยานหลักฐานและแก้ไขวรรคสองที่เพิ่มความคุ้มครองครอบคลุมไปถึงผู้ที่ปปชมอบหมายให้เป็นดำเนินงานในหน้าที่และอำนาจของปปชเกี่ยวกับการทุจริตไม่ว่าจะเป็นพนักงานสอบสวนนะครับในมาตรา หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ ตามกฎหมายปปชคณะกรรมการปปทนะครับซึ่งมีกฎหมายเฉพาะรองรับอยู่เจ้าหน้าที่ปปทนะครับหรือคนที่มีหน้าที่และอำนาจเกี่ยวกับเรื่องวินัยเราขยายความคุ้มครองไปถึงระดับที่อยู่ในหน้าที่และอำนาจของปปชที่เขามอบอำนาจไปถ้าไปแจ้งตรงนั้นเองได้รับความคุ้มครองครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมก็ยืนยันกับท่านประธานกรรมาธิการว่าเสียงข้างน้อยกลุ่มใหญ่เนี่ยเขาแปลเขาส่งความเห็นได้คลุมทุกประเด็นไว้โดยพินิจของท่านประธานและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติในสภาแห่งนี้จะมีความเห็นอย่างไรนะครับขึ้นกับเสียงข้างมากในสภาแห่งนี้กราบขอบพระคุณครับ